อ่ะโอเค เราเคลียร์ช่องเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็สบายแล้วนะครับ
No.
ตรวจสอบเลเวลนะครับผมนะ ก็มี 103 แต้มนะฮะ ใครจะอัพไปถึง 500 600 ก็สุดแต่แล้วแต่นะ ถ้ามีงบก็จัดได้เลยนะ แลกของรางวัลนะฮะ normal ก่อนนะ แลกไป โอเค ก็จะได้อะไรมั่งเนี่ย ฝั่งคนเดิน quest นะครับ ก็จะได้ยา buff เยอะนะ แล้วก็แลกเป็นแบบ premium Battle Pass นะครับ โอเค ก็ไอ้กล่องนี้ได้แค่30กว่าเองเหรอวะ อันนี้ได้11นะฮะ ได้แค่นี้เหรอเนี่ย <laughs> นึกว่าได้เยอะกว่านี้นะ กล่องเราไอ้กล่องอันนี้เราได้30กว่านะครับ กล่องนี้เราได้ กล่องทองเราได้เท่าไหร่1ชิ้น <coughs> สมุดเราได้6โอเค ถูกแล้วนะครับ ไม้ re skill โอเคก็โอเคนะ ยามงยา buff นะฮะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ได้เป็น ได้เท่านี้แหละนะครับ แลกของรางวัลนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ Battle Pass นะครับ โอเค มี103แต้มนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ ได้พรีเมียมเท่าไหร่ละ10วัน มะละกอเนี่ยเราเหลือ5ลูก <laughs> มะละกอเราเหลือ5ลูกนะฮะ ออไม้นะก็ถ้าเราอัพเลเวล100เนี่ยที่เราจะได้เลยก็เป็นพวกยาเด้งเลือดนะครับ แล้วก็ออไมตี้มีใบเดฟนะครับ แล้วก็ มีกล่องไม้กล่องฟ้าแล้วก็กล่องทองที่จะมีราคาเลยก็จะมีพวก ไม้รี skill นะครับ ไม้รี skill เนี่ยก็มีราคาไอ้พวกกล่องพวกนี้ก็มีโอกาสสุ่มได้ ใบ craft หมวกนะครับ แล้วก็ มีโอกาสสุ่มได้หมวกแท้ด้วยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะ
Hey!
ถ้าเราแบบดวงไม่ดีเราอาจจะไม่ได้เลยนะ <laughs> ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวมาดู ไอ้กล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มา ไอ้กล่องนี้ รู้สึกว่าจะ ไม่มีอะไร นอกจาก broken module หรือเปล่าวะ <laughs> Broken module นะ ไอ้กล่องนี้ก็ คงจะได้ใบพวกใบครับอะไรเงี้ยยากอยู่นะครับ เพราะเรทมัน น้อยเนาะ ได้จาก10ไปแล้ว เปิด10 10มารัวๆ10มารัวๆ ดูแล้วจะไม่ได้อะไรนะครับ กล่องนี้นะ ผมว่า ก็รันไปเลยนะ เลเวล100ก็ตีเป็นเงินก็ 3,000 บาทนะฮะ แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็เติมได้นะ เพราะเราเอากล่อง HD มาวนดันอะไรอย่างงี้ก็ มียามงยาบัฟมีอะไรนะ มีใบการันตีมีใบตีหมวก OS ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินนะ โอเค จบไปแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ได้แต่ Broken Module นะ ก็เป็นนั้นว่า <laughs> ไอ้กล่องนี้มันก็เท่านั้นแหละนะครับผม ก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะ เราก็ พอได้บ้างนะ Broken Module นะครับผม เราเปิดไอ้กล่องทองก่อนเลยไหม เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะได้ ไม่เยอะ โอ้โห 300 อย่างเกลือ ไอ้ห่า 300นี่คือเลทยำสัตว์เลยนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะทำหมวก Init Cap เนี่ยต้องไปซื้อมาอีก ซื้อเยอะเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวลองมาดูตอนท้ายดูนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ เพราะมันต้องใช้ 2,000 อันนะครับ เปิดกล่องฟ้าต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะรัวแล้ว โอเค Broken Module นะฮะ ได้มา 1,100 นะครับ ก็ขาดอีก 800 ฮะ ถ้าจะทำนะฮะ ก็นี่แหละนะ ก็สุ่มเลเวล100ก็ประมาณนี้แหละนะ